สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนฤมลศิลปอาชา จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ ในทางผิวหนังเนี่ยแสงที่มีผลกระทบนะคะ ต่อทางผิวหนังมากที่สุดก็จะเป็นในส่วนของแสง UV นะคะ ซึ่งถ้าเราได้รับแสง UV ในปริมาณสูงๆระยะเวลาสั้นๆนะคะ อาจจะเกิดเรื่องของผิวแดง แสบ ไหม้นะคะ ผิวสีเข้มขึ้น หรือถ้าคนไข้ที่เป็นโรคผิวหนังแพ้แสงบางอย่างเนี่ยอาจจะมีโรคผิวหนังกำเริบขึ้นมาได้นะคะ ในกรณีที่ได้รับแสงปริมาณสูงๆต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็จะเกิดเรื่องของริ้วรอยก่อนวัยนะคะ ฝ้ากระ แล้วก็ที่เรากังวลก็คือมะเร็งผิวหนังนะคะ ทีนี้ในตัวครีมกันแดดเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ ก็คือตัวที่ ดูดซับแสงนะคะ หรือว่าตัวที่ช่วยกรองแสง UV นะคะ ซึ่งเราเรียกว่า UV filters นะคะ นอกเหนือจากคุณสมบัติของตัว UV filters แล้วนะคะ ที่สำคัญเลยเราต้องรู้ว่าครีมกันแดดที่เราเลือกใช้เนี่ยสามารถป้องกันนะคะได้ทั้งรังสี UVA และ UVB นะคะ โดยเราดูจากอะไรได้บ้าง มาดูที่ UVB กันก่อนนะคะ UVB เนี่ยเราต้องดูตัวเลขอันหนึ่งนะคะ ก็คือค่าของ SPF นะคะ ตัว SPF เนี่ยย่อมาจาก Sun Protection Factors นะคะ ตัว SPF นะคะจะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกประสิทธิภาพของครีมกันแดดตัวนั้นในการป้องกันแสง UVB นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าตัวเลขยิ่งสูงการป้องกันก็จะยิ่งมากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่เพียงพอนะคะ เราจะต้องดูประสิทธิภาพในการกัน UVA ด้วยนะคะ ซึ่งปัจจุบันการป้องกัน UVA ในยากันแดดเนี่ยมีหลายมาตรฐานนะคะ แต่ที่ทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกันก็คือค่า PA นะคะแนะนำเลือกค่า PA ตั้งแต่ 3 บวกถึง 4 บวกนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์บวก 3 บวกนะคะ อันนี้สามารถป้องกันรังสี UVA ได้ดีนะ นอกเหนือจากดูค่า SPF หรือว่าค่า PA แล้วนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งในการใช้ครีมกันแดดที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือปริมาณครีมกันแดดที่ใช้นะคะ เท่าไหร่ถึงเรียกว่าเหมาะสมนะคะ ก็ประมาณต่อ 1 ใบหน้านะคะคือ 1 กรัมนะคะ 1 กรัมเทียบเท่ากับปริมาณเท่าไหร่นะคะ 1 กรัมก็เทียบเท่ากับปริมาณ 2 ข้อนิ้วมือนะคะ หรือบางท่านอาจจะใช้ครีมกันแดดบีบมาที่อุ้งมือก็ได้นะคะ โดยขนาดประมาณ1เหรียญ10 บาทนะคะ ต่อการใช้ 1 ใบหน้านะคะ ก็เทียบเท่าปริมาณ 1 กรัม นอกเหนือจากนั้นนะคะจะมีคำถามว่าแล้วเราต้องทาครีมกันแดดซ้ำหรือไม่นะคะในแต่ละวันนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีการล้างหน้านะคะ เช็ดถูหรือว่ามีการทำให้ครีมกันแดดหลุดลอกออกไปนะคะ ในกรณีนี้ถ้าในตอนเช้าเนี่ยเราทามาในปริมาณที่เหมาะสมก็คือ 1 กรัมต่อ 1 ใบหน้าเนี่ยนะคะ เราอาจจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องทาครีมกันแดดซ้ำนะคะ แต่ถ้าสมมุติมีการหลุดลอกของยากันแดดนะ เช่นเรามีการล้างหน้า ไปว่ายน้ำนะคะ พวกนี้แล้วถ้าท่านยังต้องอยู่ภายในแสงแดดนะคะ อันนี้แนะนำให้ทาซ้ำทุก 2 ชั่วโมงค่ะ นอกจากนั้นนะคะ บางท่านอาจจะเห็นว่าครีมกันแดดที่เราใช้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นออกเนื้อสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งครีมกันแดดแบบนี้เราเรียกว่าเป็นครีมกันแดดที่มีสีหรือว่า tinted sunscreen นะคะ ซึ่งพวกนี้จะมีคุณสมบัติในการปกป้องในส่วนของแสงที่มองเห็นได้นะคะ หรือว่าในส่วนของ blue light เพิ่มเติมด้วย นอกเหนือจากครีมกันแดดที่หมอได้กล่าวไปนะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆที่สามารถป้องกันแสงแดดได้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะสำหรับเสื้อผ้าเองเนี่ยเราอาจจะเลือกเสื้อผ้าที่มีสัญลักษณ์ในการป้องกันแสงแดดที่เรียกว่าค่า UPF นะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยเสื้อผ้าหลายรุ่นก็มีการระบุ UPF ในตัวเลขต่างๆกันนะคะ ปกติถ้า UPF ประมาณ 30 อันนี้สามารถป้องกัน UV เนี่ยประมาณ 96% นะคะ แล้วถ้า UPF ถึง 50 นะคะ อาจจะป้องกัน UV ได้ถึง 99% นะคะ ก็จะเห็นว่าวิธีที่หมอแนะนำมาเนี่ยทำได้ไม่ยากนะคะ ถ้าเราใช้ทุกวิธีในการปกป้องแสงแดดอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำนะคะ ก็จะลดปัญหาต่างๆที่จะเกิดกับผิวหนังจากแสงแดดได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ